สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YupaFreshFruit ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแยกบอนสีที่เพาะเอาไว้นะคะ ตอนนี้ต้นเขาเริ่มโตเริ่มยืดแล้ว เราจะแยกเขาใส่กระถางเล็กๆนะคะ เป็นต้นบอนสีที่ป้าได้ผ่าชิ้นแล้วก็เพาะเอาไว้นะคะ เริ่มโตแล้ว อันนี้เป็นบอนสีทับทิมแดงนะคะ มีไก่สุดสงวน ต้นยาวมากแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแยกใส่กระถางเล็กกันนะคะ ดินที่เราจะใช้วันนี้เราใช้ดินถุงนะคะ ซื้อมาจากร้านต้นไม้ ถุงละยี่สิบบาท สามถุงห้าสิบบาทจ้ะ เอาตามสะดวกเลยนะคะ เราสะดวกแบบไหนเราใช้แบบนั้น ต้นไหนยาวเราก็จะใช้ อันนี้เป็นขวดน้ำที่ใช้แล้วนะคะ ไม่ได้เจาะรูนะ เราจะใช้ขวดทรงยาวหน่อย ก็จะดึงขึ้นมาเลยเนี่ย ดูราก รากเขายาวแข็งแรงมาก อันนี้วัสดุที่ชำเนี่ยข้างล่างจะเป็นขุยมะพร้าว แล้วข้างบนก็เป็นดินถุง นี่แหละที่ป้าซื้อมา ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยดิน ใส่ลงไป เสร็จแล้วหนึ่งต้นนะคะ อันนี้เวลาเรารดน้ำเราก็ น้ำมันก็จะไม่ไหลออกมานะคะ ถามว่าเน่าไหม เห็นบางช่องเขาบอกว่ามันไม่เน่าไม่เป็นอะไรป้าก็เลยลองทำดู เนี่ยก็ใส่มา หลายวันแล้วเขาก็ไม่เน่านะคะ เนี่ยมีน้ำอยู่ด้วยในเนี้ย บอนก็น่าจะชอบน้ำ อันไหนที่ไม่มีกระถาง ก็จะแช่น้ำใส่ขวดน้ำไว้แบบเนี้ย แล้วก็แช่น้ำไว้เนี่ย เน่าไหมก็ก็ยังไม่เน่านะ แช่ไว้หลายวันแล้ว รากเยอะเลยทีนี้ เพราะว่า บางทีเราใส่ กระถางที่มีรูอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปรองก้นน้ำเขาอยู่ดี รองน้ำไว้ข้างล่างอยู่ดี อันนี้เวลาเราน้ำเราก็พยายามอย่าให้เขาขึ้นมาเยอะให้อยู่ข้างล่างข้างล่าง ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร อันนี้เราไว้ไว้ใส่ต้นเล็ก ต้นใหญ่ก่อน ช่วงนี้ฝนตกก็อากาศแฉะชื้นมาก วันนี้ตกตั้งแต่เมื่อคืนเพิ่งจะหยุด เมื่อตอนเที่ยงเที่ยงนี่เอง รากเยอะมาก จะมีชิ้นที่ยังไม่งอกขึ้นมาด้วย เอาไปวางไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อมันงอก อันนี้ปลาผ่าชิ้นใหญ่ ผ่าชิ้นใหญ่เขาก็จะงอกเร็ว แล้วก็โตเร็ว เขาก็ไม่ใช่บอนสีที่มีราคาอะไรเนาะ ราคาก็ไม่ได้แพง เราก็อยากปลูกเอาไว้ดูให้มันสวยๆด้วย เวลาที่เขาแตกกอนี่ก็จะสวยมาก ทับทิมแดง สยาม สอง ต้นเล็กมันไม่ใส่ ดูราก ดูรากแต่ละต้น ไม่ต้องกลัวที่เขาจะตายเลยนะคะ รากเขาเยอะมาก รากเดินดีมาก ก็หัดทำไปเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าป้าเองก็เพิ่งจะเข้ามาทำ เพิ่งจะเริ่มมาหัดเลี้ยงเมื่อปีที่แล้วที่บอนสีเขาบูมๆช่วงแรกๆราคาแพงมาก ราคาแพงทุกชนิด ตอนนี้เกลื่อน เยอะ ราคาถูก แต่ในเมื่อเราทำจำนวนของเราเองได้เราก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อเนาะ เพราะเรามีต้นพันธุ์แล้ว เราก็พาเราก็ทำของเราเอง ปลูกไว้ดูสวยๆ มีคนซื้อก็ขาย ไม่มีคนซื้อเราก็เก็บไว้ดู ส่วนมากแล้วก็ น่าจะเก็บไว้ดูมากกว่า เพราะตอนนี้ ไม่มีคนซื้อ ไม่เป็นไร ขนาดดูต้นเล็กๆรากตึง อย่างน้อยๆก็เป็นการเรียนรู้ว่าการที่เราผ่าหน้าฝนเนี่ย ง่ายงอกง่ายมากเลย เน่าก็น้อย เปอร์เซ็นต์การเน่าก็น้อย ส่วนมากแล้วก็จะงอก เกือบทุกชิ้นถ้าเราไม่ผ่าเล็กจนเกินไปเราจะงอกเร็วมากเลย ฝนตกแต่ขายของไม่ได้ ปลูกต้นไม้ดีกว่าปลูกไว้ให้เต็มบ้านเลย ช่วงนี้ราคาบอนมันถูก ก็ซื้อได้ก็อันไหนที่เรายังไม่มีก็ซื้อ อันไหนมีแล้ว ก็ไม่ซื้อขยายพันธุ์ ดูดิราก ชิ้นใหญ่ด้วย รากเลยเยอะ ทำไปเพลินๆสนุก มีความสุข ที่เห็นเขาเจริญเติบโต สวยๆทั้งนั้น ต้นยาว อืม อ้าวอ้าว ราก เยอะแยะมากมาย บางคนเขาบอกมันไม่มีราคามัน ไม่มีราคาก็ช่างเถอะมีเยอะๆแล้วมันก็สวยดี ขอให้มีต้นพันธุ์ตะกอหนึ่งทีนี้เราก็ ขยายพันธุ์ของเราไปได้เรื่อยๆ สวยงาม รากเยอะ ยังไงก็ไม่ตายแน่นอน อยากจะมีต้นไม้ให้มันเยอะๆรอบบ้าน ส่วนมากแล้วป้าก็จะซื้อแค่อย่างละต้นอย่างละต้นแล้วก็มาแยกขยายพันธุ์ ทำจำนวน เป็นที่น่าพอใจเนี่ยอันนี้ก็มีรากละย้ายลงเลย น่าจะทับทิมแดงทั้งหมดแหละถาดนี้ ตอนใส่ก็ใส่ไปหลายอย่างจำไม่ได้เดี๋ยวพอมันโตรู้เองแหละ ว่าต้นอะไรเป็นต้นอะไรเนาะ จะบอกว่าอันนี้ที่ป้าทำนี่ไม่ได้ ไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ล้างน้ำเฉยๆชุดนี้ที่ทำเนี่ย น้ำปูนใสก็ไม่ได้แช่ น้ำยาเร่งรากอะไรฆ่าเชื้อราอะไรก็ไม่ได้แช่ แต่ล้างล้างเมือกมันออกเฉยๆเวลาที่เราหั่นเสร็จแล้วอะ เราก็จะล้างน้ำให้มันสะอาด แล้วก็ผึ่งไว้สักพักหนึ่ง ให้มันแห้งพอหมาดๆ แล้วก็อันเนี้ยขุยมะพร้าวแช่น้ำเนี่ย เอามารองก้น เอามาลองก้นก่อนแล้วก็เอา หัวบอนสีที่เราผ่าไว้เนี่ย เรียงเรียงเรียง พอเรียงเสร็จ โอ้ต้นนี้เหมือนมันจะยาวแล้วเนาะ พอเรียงเสร็จ ก็เอาเอาดินเนี้ยดินในถุงเนี้ย ทับหน้าอีกทีนึงโรยทับหน้าอีกทีนึง แล้วก็รดน้ำเขา ส่วนมากก็จะไม่ค่อยได้รดนั่นแหละเพราะว่าฝนมันตกเกือบทุกวัน อันนี้ก็แยกได้แล้ว ฝนมันตกเกือบทุกวันในช่วงที่ป้าทำเนี่ย ไม่ค่อยได้รดน้ำหรอก แต่เขาก็งอกงอกดี หน้าฝนนี่มัน ก็เคยได้ยินใครก็พูดกันว่าขนาดเราโยนมันทิ้งมันยังงอกเลย มันก็คงจะจริงอะแหละ ไม่ได้ทำอะไรให้มันเลยเนี่ย น้ำปูนใสอะไรก็ไม่ได้แช่ไม่ได้ทำทั้งนั้น เพราะว่าเห็นว่ามันไม่ได้แพง หัวพันธุ์ชนิดนี้มันไม่ได้แพงมันของเราเองเราไม่ได้ซื้อแล้ว ก็เลยลองลองผ่าผ่ามันดูมันจะงอกก็งอกไม่งอกก็ช่างเขา ผลปรากฏว่ามันมีผลตอบรับที่ดีเกินคาด มีเขี้ยวแล้วด้วยเนี่ย เพราะว่าผ่าชิ้นใหญ่ อ๋อ อันนี้มันเหมือน อ๋อ อันนี้มันเหมือนที่เป็นหัวที่ป้าแยกออกมา แต่ว่า มันยังไม่ มัน มัน มันยังไม่งอก ตอนที่แยกอะมันยังไม่งอก แต่ว่ามันเป็นติ่งออกมาแล้ว มันก็เลยมีเขี้ยว ออกมาเร็ว เหมือนมันเป็นหัวเล็กๆอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นแบบ ขวดที่ตัดอันนี้แหละ ได้ตูดมาแล้ว อันนี้เราก็ มันตั้งไม่ได้เนาะ ก็เลยตัดออกมา ตัดอีส่วนที่เหลือเนี่ยออกมา ใส่ ก็จะได้อีกอันนึง ประหยัด ประหยัดเงินค่ากระถางไปอีกนะ กระถางที่เราไปซื้อเนี่ย แบบนี้ร้อยลูกน่าจะร้อยกว่าบาท ถ้าแบบนี้รวมส่งแล้วก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะ ร้อยลูก ดูราก มากมายไปไหน รากเยอะๆก็ดีจะได้แบบ หากินเยอะ รากโตเร็ว ไอ้พวกนี้ที่มันไม่มีที่ระบายน้ำ เวลาที่เราลดน้ำเราก็ ไก่ เราก็อย่าลดให้มันมากจนจนเกินไป ให้มัน อยู่ข้างล่างๆหน่อยก็พอ สังเกตดูพอมันแห้งแล้วเราค่อยลดอีก ทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดจากการเรียนรู้นี่แหละ ถ้าเราไม่หยิบเราไม่ทำเลย เราก็จะไม่รู้หรอกว่าเออทำแบบนี้แล้วมันตายเนาะอะไรเนาะ เมื่อก่อนนี้ป้าก็ไม่ได้เป็นคนที่ว่าปลูกต้นไม้นะ ขายของ ขายแต่ของ ก็เพิ่งได้มาทำมีตอนที่มีโควิดนี่แหละ เพราะว่าไม่ได้ขายของ อันนี้ หากระถางเล็กอีกอันนึงก่อน โอ้ยราก จะเยอะไปไหนเนี่ย วันนี้ได้กี่ต้นเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามต้น แล้วก็ยังเหลืออีกที่กำลังจะแทงหน่อออกอีกเนี่ย อีกหลายต้นอยู่ เก็บไว้ก่อน อันไหนที่ยังไม่งอกก็มี นี่อันหนึ่งเอาตรงนี้ไป รดน้ำเขาหน่อย รากเขาจะได้จับกระดิน สีทับทิมแดง นี่อยู่ว่างๆ อยู่ว่างๆก็แยกขยายพันธุ์ไว้ อันนี้ป้าก็ทำเองนะ ทำจำนวนเองเนี่ย บอนสีกุมภกัน ต้นแม่เขาว่าผ่าสองรอบแล้ว แผงไปเลย ไม่เหลือเขาโครงเดิมเลย